ภัสโรภิกขุห้าสิบสามปีพรรษาที่สามสิบสอง อาภัสโรภิกขุเอกอ้างอนันตคุณ หนทางชีวิตนุน ประจักษ์ได้ เผยแผ่สัทธรรมจุน เจือโลกเสมอมา ชี้แนวทางแห่งสุขให้ แด่ผู้ประพฤติธรรม สามสิบสองพรรษาธรรมล้ำ แตกชั้น บุญญาภาแผ่ไพศาล กว่ากว้าง พุทธศาสตร์สืบยาวนาน โดยท่านพดุงแล ตะเคียนทองอารามสร้างเสกทั้ง ธรณิน การมงคลมาตั้ง คารวตา พุทธศาสนิกมา นอบน้อม กรานกราบเพราะศรัทธา แท้เที่ยง กตัญญูตาชุลีพร้อมเถิดไว้สดุดี ขอสิริสวัสดิ์ล้ำโลกา คุณแห่งไตรรัตนา ท่วมท้น ดลพิพัฒน์สุดพันนางเนียนเนิน แด่พระอาจารย์อัมพรสุขล้น เพลิดแพรวพระนิพพาน ภัสโรภิกขุเอกอ้างอนันตคุณ หนทางชีวิตนุน ประจักษ์ได้ เผยแผ่สัทธรรมจุน เจือโลกเสมอมา ชี้แนวทางแห่งสุขให้ แด่ผู้ประพฤติธรรม สามสิบสองพรรษาธรรมล้ำ แตกชั้น บุญญาภาแผ่ไพศาล กว่ากว้าง พุทธศาสตร์สืบยาวนาน โดยท่านพดุงแล ตะเคียนทองอารามสร้างเศษทาง ธรณิน การมงคลมาตั้ง คารวตา พุทธศาสนิกมา นอบน้อม กรานกราบเพราะศรัทธา แท้เที่ยง กตัญญูตาชุลีพร้อมเถิดไว้สดุดี ขอสิริสวัสดิ์ล้ำโลกา คุณแห่งไตรรัตนา ท่วมท้น ดลพิพัฒน์สุดพันนา เนียนเนิน แด่พระอาจารย์อัมพรสุขล้น เพลิดแพรวพระนิพพาน น้อมคารวะด้วยเสียงกล้าวจากศิษยานุศิษย์สำนักปฏิบัติธรรมสวนป่าตะเคียนทองนางพนีชาวไทยผู้เรียบเรียง